และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะเวลาที่แอนชิลี สก็อต เคมมิส Miss Universe Thailand 2021 เตรียมโบกธงชาติไทยนะฮะพร้อมบินไกลไปประกวด Miss Universe ที่ประเทศอิสราเอล ซึ่งในวันนี้ครับแฟนคลับนางงามไทยก็โอ้โหมาให้กำลังใจเธออย่างพร้อมเพรียงที่สนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง โดยคุณณัฐมณี เลขาวนิชกุลนะครับรองผู้อำนวยการด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนได้ไปมอบช่อดอกไม้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการไปประกวดของแอนชิลีด้วยและก่อนเดินทางนะครับนางงามสาวสวยตัวแทนคนไทยก็เปิดใจถึงความพร้อมก่อนบินครับว่างานนี้ทำเต็มที่พร้อมจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะฮะรับรองแฟนนางงามเชียร์สนุกแน่นอนครับ
คือกำลังจะไป Miss Universe แล้วชุดนี้ก็เป็นชุดแรกที่จะไป Miss Universe Thailand มันก็เป็นชุดที่ส่งพลังมากๆ
อืม
แล้วก็อยากโชว์ว่าการใช้ชุดซ้ำ sustainable fashion มันไม่มีอะไรผิดกับเสื้อผ้าที่เราใส่ซ้ำถ้าเราชอบแล้วเรารู้สึกมั่นใจก็ใส่ไปเลย
ปีนี้แต่ว่ากระเป๋าหรือว่าชุดที่เราไปเอาไปไม่เยอะใช่ไหมคะลูก
อ๋อรอดูค่ะ อันนี้รอดูค่ะ
อ่า
แต่ว่า sustainable fashion แล้วก็แฟชั่นในสไตล์ของโลกใหม่ค่ะ
แอน อ่า เอาไปกี่ใบครับ กี่กระเป๋า How many baggage
วันนี้นะคะก็มี 8 ใบ
เท่าไหร่ลูก
8 ค่ะ 8 บวก
8 ใบ
1 นะกระเป๋าส่วนตัว
อย่าง lookbook นี่เตรียมไปเยอะไหมคะแอนค่ะ
ก็ถ่าย 2 วันนะคะ เต็มๆ ใช่
เล่มเอาไปกี่เล่มลูกเล่มเดียว
อ๋อ เล่มเดียวค่ะ แอนเก็บคนเดียวนะคะ คือรู้ว่าทุกคนจะชอบมากชุดประจำชาติปีนี้ของเรานะคะ แล้วคิดว่ามันเหมาะสำหรับแอนมากๆ เป็นนักสู้ แล้วก็มาจากสายกีฬาก็เหมาะกับมวยไทย
อืม
แอนอยากให้ทุกคนรอดูมากกว่าค่ะ
ความพร้อม
อ๋อ แอนก็ถึงวันนี้แล้วเนาะ พร้อมค่ะ พร้อมมาก พร้อมที่จะคว้ามงสามแล้วก็มุ่งมั่นใน
อืม
goal ที่ไม่ใช่แค่แอนมีเนาะ เป็นไทยแลนด์แล้ว
อืม
แล้วก็เชื่อในตัวเองมาก แต่ไม่กดดัน แอนจะทำให้เต็มที่
อืม
แล้วแอนคิดว่าคนไทยทุกคนจะภูมิใจมากในสิ่งที่ทีมไทยแลนด์กำลังทำรักพี่ดามากพี่ดา พี่บอกทุกอย่างที่หนูต้องรู้อะค่ะ แล้วสิ่งที่หนูอาจจะกังวลเพราะว่าเป็นเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ คือพี่เขาก็จัดเรียบร้อยแล้วบอกทุกอย่างที่มันต้องเตรียมพร้อมตอนเข้าในกองค่ะ ก็ ขอบคุณมากค่ะพี่ดาที่มาช่วยหนู <laughs> แอนชิลี สก็อต เคมมิส Thailand
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ